ค่ะ
อ่ะเรามาอีกคำถามหนึ่งครับ
ค่ะคำถามจาก Facebook ของชูรักชูรสปรึกษาคุณหมอมาค่ะว่าสวัสดีค่ะลูกชายเนี่ยอายุ 20 ปีพักหลังมาสังเกตว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ
อาค่ะ
ก้าวร้าวเก็บตัว จนคุณแม่เนี่ยมารู้ที่หลังว่าลูกเริ่มเสพยาเสพติดซึ่งดิฉันกับสามีเสียใจมากค่ะพอรู้คิดว่าคงมาจากการคบเพื่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอรู้แบบนี้ดิฉันควรทำยังไงดีคะตอนนี้เพื่อนเป็นใหญ่เลยค่ะออกจากบ้านไปก็ 2-3 วันกลับมาไม่พูดจาปกติดิฉันให้เงินเป็นรายสัปดาห์ไม่เคยขาดดิฉันกับสามีเนี่ยค้าขายก็รู้ตัวว่าไม่ค่อยมีเวลาดูนะคะตอนนี้ลูกมีเวลาว่างเยอะเพราะโควิดทำให้ไม่ได้ไปเรียนดิฉันกลัวในอนาคตเขาจะเป็นหนักค่ะจะทำยังไงดีคะคือรู้สึกโทษตัวเองค่ะว่าเลี้ยงลูกไม่ดีพอ
เราตอบยากเหมือนกันนะคะว่าติดเพื่อนแล้วไปติดยา หรือว่าขัดแย้งกับพ่อแม่มีความขัดแย้งทางจิตใจแล้วจึงไปติดยามันอาจจะเป็นสองอย่างร่วมกันก็ได้หรือมันอาจจะมาจากพื้นฐานทางชีวภาพของเขา เรื่องของการติดยาเนี่ยในระยะหลังๆเราค้นพบยีนที่มันเกี่ยวข้องกับการเสพติดได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างคนติดเหล้าเนี่ยชัดเจนว่ามีอะไรบางอย่างที่ยีนบางตัวของร่างกายแล้วพอไปดื่มเหล้าแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละก็กลายเป็นคนที่ติดได้อย่างง่ายดายสารเสพติดชนิดอื่นๆก็เหมือนกันเป็นห่วงเป็นใยมากไม่อยากให้เรียกว่าโทษตัวเองเลยนะคะแต่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มองก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่มีความหมายมาก
หมอ ครับ
ค่ะ
มีส่วนได้มาก นะคะทั้งส่วนผลักไสให้ปัญหาแย่ลงและส่วนดึงให้ทุกอย่างดีขึ้น นะคะอย่าได้คิดว่าจะบังคับเขาไปรักษาอย่าได้คิดว่าจะแบบไล่เพื่อนออกไปจากบ้านอย่ามาคบลูกฉัน
อืม
แล้วจะสำเร็จ
เป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้คนอายุ20 ปีเนี่ย ต่อให้ล่ามเขาไว้เขาก็ยังดิ้นรนไปจนได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากจะแก้เรื่องอะไรที่ตัวเองสามารถจะจัดการลูกได้เพียงเรื่องเดียวก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องติดยาด้วยนะคะ
โอ้
ไม่ใช่เรื่องติดยาด้วยเพราะการติดยานั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วต้องรักษา
ค่ะ
แปลว่าต้องไปหาคุณหมอต้องมีใช้หยูกใช้ยาเข้ามาเกี่ยวข้องมีกระบวนการที่เป็นระบบมาตรฐานสมมุติว่าเอาละเราน่าจะมีเวลาได้คุยกันดีๆสักวันละครั้งเดียว ขอแค่นี้จากที่ทะเลาะกันทั้งวัน
ค่ะ อันนี้ 2-3 วันถึงกลับมาค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งน่าจะเจอกัน2 ครั้ง3 ครั้ง
ถ้ากลับมาขอสร้างเวลาดีๆ
ค่ะ
ต่อกันเราจะไม่ทะเลาะกันสักหน่อยนึงนะคะถ้าเราทำอย่างนี้สะสมได้เรื่อยๆความสัมพันธ์ที่ดีค่อยๆเกิดหลายคนพอมีโมเมนต์อย่างนี้นะคะไม่น่าเชื่อทุกอย่างมันปุ๊บๆดีขึ้น
ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มแบ่งปันความรู้สึกได้แล้วว่านะก็ถึงแม้ยังไงก็แล้วแต่อาจจะเคยโกรธเคยอาละวาดแต่จริงๆทุกข์ใจมาก
อืม
ที่เจออย่างนี้แต่เราไม่รู้ความจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าลูกติดยาบางทีเราสรุปเอง
อืม
ลูกอาจจะแค่ใช้บ้างโดยไม่ได้ติดก็ได้นะเปิดใจกว้างๆก่อนลูกคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงก็แบ่งปันบอกเล่า
ค่ะ
เอาให้กลับมาบ้านทุกครั้งแล้วอบอุ่นและมีความสุขก่อนใช่ไหมคุณหมอ
ใช่อันนี้สำคัญมากเพราะพ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะนึกถึง ความว่าติดยาติดยาอยู่ในสมองตัวเองเจอหน้าปุ๊บก็มีคำว่าติดยาล่องลอยอยู่ในใจ
ค่ะ
แล้วก็มองหาแต่จุดที่เป็นปัญหาที่ทำให้เขาติดยา
อืม
แล้วก็ตำหนิกันอยู่เรื่อย
ค่ะ
ถ้าจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งอกตั้งใจและทำได้ดีเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะคะคุณพ่อคุณแม่จะสามารถพาลูกเนี่ยไปรับการรักษาเรื่องการติดยาได้
อืม
หรือในกลุ่มที่บางทีคุยไปคุยมาเฮ้ยตกลงไม่ใช่ติดยานี่นาแค่ใช้บ้างเพราะ
อืม
สารพัดอยากให้เพื่อนยอมรับอยากเท่ใครๆเขาก็ใช้กัน
อืม ค่ะ
มุมนี้เนี่ยอาจจะถูกคุณพ่อคุณแม่ค่อยๆให้มุมมองแล้วก็ใช้น้อยลง
อืม
เด็กทุกคนรู้ค่ะ
ค่ะ
ว่ายาเสพติดเป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่ดีด้วยประการทั้งปวงแต่ด้วยความรู้นั้นเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างดึงใจให้เขาไปใช้
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆแกะตรงนั้นแล้วก็คลี่คลายไป นึกอะไรไม่ออกก็1323ก่อนก็ได้นะคะ
สายด่วนสุขภาพจิตนะคะ
ค่ะ ค่ะปรึกษาเป็นระยะระยะได้เลยค่ะ
ได้ 24 ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ
รักคืออะไร